เรื่องย่อละครเรยา หลังจากที่เรยาหญิงงามแต่รูปและแสนทะเยอทะยาน ถูกคนบ้านตระกูลเชงเล่นงาน โดยการส่งลูกชายคนเล็กอย่างเกียรติกร เข้ามาปั่นหัวเรยาให้หลงแต่งงานด้วย แต่พอถึงวันกลับทิ้งเจ้าสาวให้รออย่างเดียวดาย เรยาพ่ายแพ้อย่างราบคาบ เพราะนอกจากบ้านที่ถูกยึดไปแล้ว เงินสักบาทก็ไม่เหลือไว้ให้ เธอตัดสินใจกลับมาที่เมืองไทย หางานและหาเหยื่อคนใหม่ ผู้ที่จะทำให้ชีวิตของเธอ กลับมาสวยหรูอีกครั้ง เธอได้งานที่ธนาคารข้ามชาติแห่งหนึ่ง ในตำแหน่งประชาสัมพันธ์ ด้วยความช่วยเหลือจากประกายทอง ไฮโซสาวใหญ่ที่ชื่นชอบเรยาตั้งแต่แรกเห็น และที่ทำงานใหม่นั้น เธอก็ได้พบกับเป้าหมายรายใหม่ นั่นคือเดวิด กรรมการผู้จัดการหนุ่มหล่อ ซึ่งมีเยาวยอดเลขาส่วนตัวเป็นคู่มั่น แต่เรยาหาได้แคร์ไม่ สร้างความคับแค้นใจให้กับเยาวยอด เยาวยอดเข้ารับการรักษาจากจิตแพทย์ คือเกียรติกรอยู่ก่อนแล้ว ยิ่งพอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เธอยิ่งไปพบเขาถี่มากขึ้น ความเข้าใจและใกล้ชิดทำให้ทั้งคู่มีใจให้กัน ทางฝั่งคู่ของเรยาก็หวานอยู่ได้ไม่ถึงปี ยอดยิ่งพ่อของเยาวยอด นายพลชั้นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจล้นมือ ก็จัดการแก้แค้นให้ลูกสาว จนเดวิดต้องกระเด็นออกจากเมืองไทย ไปอยู่ในถิ่นทุรกันดาร หลังจากชีวิตแต่งงานที่จบลง เรยายังมีโอกาส พบผ่านคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของเธออีกหลายคน เรยาได้รู้จักกับรอยบุญ เด็กหนุ่มหน้าตาดี หลานชายของประกายทอง ที่ความจริงแล้ว รอยบุญเป็นแค่เด็กหนุ่ม ที่ประกายทองเลี้ยงดูเอาไว้ ด้วยความสัมพันธ์ลึกซึ้ง ประกายทองแนะนำให้เรยารู้จักกับปรเมศ นักธุรกิจเจ้าของผับหลายแห่ง ผู้ขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้ เขาบอกกับเรยาว่ากำลังจะหย่ากับแก้วกัลยา ภรรยาของเขา และจะมาแต่งกับเรยา ทั้งที่ความจริงแล้ว ปรเมศทั้งเกรงและกลัวแก้วกัลยาอยู่ไม่น้อย ความสัมพันธ์ของเรยาและปรเมศถูกแก้วกัลยาจับได้ในที่สุด เกียรติกรช่วยเหลือเรยาแบบที่เพื่อนมนุษย์พึงกระทำ แต่กลับทำให้เรยาเข้าใจว่า เขายังมีใจให้เธออยู่ และการช่วยเหลือของเกียรติกรครั้งนั้นทำให้เรยารู้ว่าเกียรติกรกับเยาวยอดกำลังคบหากัน เรยาพาตัวเองออกมาพร้อมกับความแค้นและอิจฉาเยาวยอด เม่งฮวย คุณนายที่หนึ่งประมุขของบ้านตระกูลเชง ออกคำสั่งห้ามเกียรติกร ข้องเกี่ยวกับเรยาเด็ดขาด เมื่อมีข่าวเช้าเกี่ยวกับเรยาถูกปล่อยออกมาทำให้เธอต้องไปซ่อนตัว อยู่ที่บ้านพักตากอากาศของประกายทอง โดยที่รอยบุญตามไปหา และทั้งสองก็มีอะไรลึกซึ้งกันอย่างเร่าร้อน ประกายทองจับได้ว่าถูกทั้งคู่สวมเขา เรยาจึงได้รู้ถึงกำพืชที่แท้จริงของรอยบุญ เธอโกรธมาก ที่โดนรอยบุญหลอก จึงขอยุติความสัมพันธ์นี้ ประกายทองแค้นที่ถูกเรยาหักหลัง ทั้งที่ตนพยายามช่วยเหลือเรยามาตลอด รอยบุญอ้อนวอนประกายทองไม่ให้ไล่ตนไป ประกายทองใจอ่อน ยอมให้เขาอยู่ด้วยต่อไป เรยามีโอกาสได้ใกล้ชิดกับยอดยิ่ง เมื่อฟ้าเข้าข้าง เธอจึงเริ่มต้นแผนการแก้แค้นเยาวยอด ด้วยการยั่วยวนยอดยิ่ง และไฟกองนี้ก็จุดติดได้ง่ายเช่นกัน ยอดยิ่งเลี้ยงดูเรยาเป็นเมียเก็บ นงเยาว์ภรรยาของยอดยิ่ง ก็ช้ำใจจนหัวใจวายตาย ฝ่ายรอยบุญที่ตอนนี้ไม่เหลือใคร ก็พยายามตามหาเรยา โดยใช้เรื่องชั่วๆที่ทั้งคู่ทำร่วมกัน เอามาแบล็กเมย์ เรยาจึงฟ้องยอดยิ่งว่า รอยบุญคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง การถูกฉุดของเยาวยอด ทำให้ประกายทอง ผู้ที่ตัดความสงสารรอยบุญไม่ขาด ยิ่งแค้นเรยามากยิ่งขึ้น อีกทั้งเรยาที่ยังพูดจากระแนะกระแหนประกายทอง และขู่ว่าจะแฉพฤติกรรมทั้งหมดของประกายทอง ทำให้ประกายทองตัดสินใจ ที่จะปิดปากที่ไม่มีหูรูดของเรยานั่นซะ ในคืนสุดท้ายของงานศพนงเยาว์ เรยาไปที่งานศพอย่างทุกข์ใจ และรู้สึกพ่ายแพ้ เพราะคนรอบตัวก็ทิ้งเธอไปหมด เหลือเพียงสิ่งเดียวที่เป็นสมบัติของเธอ คือลูกชายที่เธอยกให้กับครอบครัวตระกูลเชงไปแล้ว วันรุ่งขึ้น เรยาไปที่คฤหาสน์แดงของตระกูลเชง เพื่อขอพบลูก สิ่งสุดท้ายในชีวิตที่เธอยังมีเหลืออยู่ แต่ไม่มีใครยอมให้เธอพบเลย เรยามีปากเสียงกับเม่งฮวย เข้าขั้นรุนแรง หนำซ้ำ เธอยังถูกเกียรติกร ชายคนเดียวที่เธอรักด่าว่าเธอ จนเธอไม่มีทางสู้ เส้นทางชีวิตที่เหลืออยู่ของเรยา จะพบจุดจบเช่นไร ผิดหรือที่เธอเกิดเป็นเรยา ติดตามชมละครเรยาได้ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลา 20:20 น.นะคะ ทางช่อง 8 ละครเรยาเริ่มตอนแรก วันจันทร์ที่ 11 มกราคม 2564 นี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม กดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องครูไพวัลย์ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนกันตลอดไปค่ะ อีกอย่างกระดิ่งจะได้ช่วยเตือนเวลาอัปโหลดคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ